สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกลางก่อนมาไต้หวันตอนที่ 3 นะคะ นับเลขนะคะ วันนี้เราจะนับเลข1ถึง100นะคะ แล้วก็จะแนะนำวิธีนับพันหมื่นแสนล้าน10ล้านด้วยนะคะ1一1一2二2二3三3三4四สี่四ห้า五ห้า五หก六หก六เจ็ด七เจ็ด七แปด八แปด八เก้า九เก้า九10十10十11 11 11 11 12十二12十二13十三13十三14十四14十四15十五15十五16十六16十六17十七17十七18十八18十八19十九19十九20二十20二十21 21 21 21 22二十二22二十二23二十三23二十三24二十四24二十四25二十五25二十五26二十六26二十六27二十七27二十七28二十八28二十八29二十九29二十九30 30 30 30 31 31 31 31 32 32 32 32 33 33 33 33 34 34 34 34 35 35 35 35 36 36 36 36 37 36 37 41 41 42 42 43 43 44 35 44 45 50 50 51 51 52 52 52 44 45 44 45 45 46 46 46 46 50 52 52.
53 53 53 53 54 54 54 54 55 55 55 55 56 56 56 56 57 57 57 57 58 58 58 58 59 59 59 59 60 60 60 61 61 61 61 62 62 62 62 63 63 63 63 64 64 64 65 65 65 66 66 67 67 68 69 69 69 70 70 70 71 71 71 72 72 72 73 73 73 74 74 74 75 76 76 76 77 74 74 75 75.
77 77 77 77 78 78 78 78 79 79 79 79 80 80 80 80 81 81 81 81 82 82 82 83 83 83. 84 84 84 85 85 85 85 86 86 86 86 87 87 87 87 88 88 88 89 89 89 90 90 90 91 91 91 92 92 92 91 92 92 92 96 96 96 97 97 97 98 98 98 99 99 99 91 100 一百 100 一百 101 101 101 101 102 102 102 102 110 110 110 110 120 120 120 120 1000 一千 1000 一千 1001 1001 还是 1001 1010 1010 1010 1010 10,000 一万 10,000 一万 100,000 十万 100,000 十万 200,000 20万 200,000 20万 1ล้าน 一百万 1ล้าน 一百万 10ล้าน 一千万 10ล้าน 一千万 เรียนมาถึงตอนนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้และทุกๆคลิปที่ป้าเอทำออกมา จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองด้านภาษาจีน ก่อนที่จะมาทำงานที่ไต้หวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะถามคำศัพท์ภาษาจีน หรือว่าบทสนทนาภาษาจีน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะ ป้าเอจะทำคลิปมาสอนทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ